สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป วันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ของเล่นก็จะเยอะๆหน่อยนะ <laughs> มาดูกันว่าคืออะไร มันคือเคสอ่าเคสหรือว่า ฝาครอบกุญแจของ pcx นะครับ ตัวนี้ import เลย import made in China สั่งมาจากจีน ไปเห็นในกลุ่ม pcx นะ เห็นว่าสวยดี ผมก็เลย จัดการเลยสั่งมาเลยวันนี้ เห็นแวบแรกนี่ใช่เลย มันถูกใจมาก นะเปิดกล่องออกมาครับ จะมีตัวฝาครอบกุญแจ แล้วก็มี น็อตให้สามตัว กับหกเหลี่ยมอีกหนึ่งอัน เอาเรามาดูกันว่า ตัวเคสเนี่ยเป็นยังไง ตัวเคสมีด้วยกันสองอันนะ มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็มาเอามาประกบกัน มีหลายสีนะ ผมสั่งสี เขาเรียก ไทเทนะ สีไทเทเนียม วิบวับมากเลย สีแดงก็สวยนะ สีดำ เท่าที่เห็นมีสีแดง สีดำ แล้วก็ไทเท ประมาณนั้นแหละ แต่สีนี้เลยมันโดนใจผมสุดเลยเนี่ย เห็นปุ๊บนี่ รีบไปหาเลยใน Shopee สั่งมาเลยวันนี้ อันนี้คือตัวกุญแจตัวเก่านะ จะเป็นแบบยางนะ ซึ่งมันดูแล้วมัน มันไม่สวยอะนะ pcx กุญแจเขาออกจะสวยนะ มันเป็นรถที่มีความหรูหรา อ่า มันไม่สมกับ pcx อะ pcx มันต้องนี่แบบนี้ เพิ่มความหรูหรา การประกอบนะครับมาดูการประกอบ เนี่ย ตัวกุญแจ ตัวเคสหรือว่าฝาครอบเนี่ย มันจะมีด้านนูนนะ แล้วก็ด้านเรียบนะ เนี่ยสองอันมันต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะ ฝั่งนูนคือฝั่งด้านหลังนะ เนี่ยฝั่งเรียบแบบนี้คือด้านหน้านะ มาดูวิธีประกอบกันเลย เอากุญแจครับวางทับลงไป ฝั่งเรียบนะอยู่ด้านหน้าอ่าอันนี้ฝั่งด้านหลังนะอันนี้ออกมันจะออกนูนๆหน่อย ประกบเข้าไป ตอนประกบก็ให้ดูดีๆครับด้านล่างมันจะมีมันจะมีเดือยอยู่นะ เนี่ยมีเดือยอยู่ สังเกตดีๆถ้าเดือยไม่ลงล็อกเนี่ยมันใส่ไม่เข้านะ ตอนประกอบก็ ให้ใส่เดือยให้ลงล็อกก่อนนะ นะ ตามที่ผมทำนั่นแหละแบบนั้นแหละ ประมาณนี้อ่าลงล็อกแล้ว เนียนสนิท อ่า มันจะมีรูด้วยกันสี่อันนะ เนี่ยรูทั้งหมดสี่อันไอ้สองตัวบนน่าจะเป็นใส่พวงกุญแจ ตัวนี้คือน็อตที่แถมมานะมี ด้วยกันสามตัว แต่ใส่จริงๆอ่ะมันใส่แค่สองตัวนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะ เผื่อเปล่าเผื่อแบบว่าน็อตเสียอะไรประมาณนั้นแหละ มีน็อตแถมมาให้สามตัวแล้วก็มีหกเหลี่ยมอีกหนึ่งอัน เนี่ยการใส่น็อตก็คือใส่ฝั่งด้านหน้านะ สองตัว แล้วก็เอาหกเหลี่ยมเนี่ยขันเข้าไปให้แน่น ไม่ยากครับ ง่ายๆ ออกแบบมาดีอยู่แล้ว ขันให้แน่นครับขันให้แน่น พอตึงมือครับไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวมันจะเป็นรอย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูรอบๆกัน สีนี่มันโดนจริงนะมันเงามากเลย ไทเทเนี่ยโห วิบวับวิบวับเลย สวยมากเลยผมชอบมากเลยเนี่ยนะโชว์โลโก้ Honda ด้วย ส่วนข้างหลังก็ข้างหลังก็โชว์โลโก้ข้างหน้าก็ แบบเก่าอันนี้แบบเก่า ทิ้งไปเลย โอ้โห นะเราได้แบบใหม่มาแล้ว เนี่ยเนี่ยหรูหราขึ้นมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะลองใส่ พวงกุญแจนะ มันจะมีรูอยู่สองอันนะข้างบน เลือกใส่ได้เลยซ้ายหรือขวา แล้วแต่เรา เดี๋ยวลองใส่ดู ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee นะ import มาจากเมืองจีนเลย สั่งนานหน่อยนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ตัวนี้ได้มาในราคา สามร้อยสี่สิบ บาทนะ ไม่รวมส่ง มีหลายสีนะ แดงดำ แล้วก็ไทเท มีเทาด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องเข้าไปดูที่ร้านนะ แต่สีนี้แหละโดนใจผมสุดเลย เป็นไงครับ พอใส่พวงกุญแจแล้ว นะ มีรูโชว์โลโก้ด้วย เยี่ยมเลย อ๋อ สวยงาม โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ See you again แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า